คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แอดร้องของใหม่อีกแล้วครับ elpis Fallen อะไรจำไม่ได้มันมี Fallen อีกตัวหนึ่ง นะฮะดูชื่อเกมที่ชื่อข้างล่างกันแล้วกันนะครับ Elpis นะครับ ภาพสวยมากครับ กราฟิกสวยมากเลย เป็นกราฟิกสไตล์เสมือนจริงด้วยนะครับเนี่ย เป็น background กราฟิกที่เสมือนจริงครับ แต่ตัวละครเดี๋ยวดูนะ เนี่ยเหมือนจริงมากเลย ตัวละครเดี๋ยวจะเป็นสไตล์เสมือนจริง หรือว่าเป็นสไตล์ anime โอ้สวยมากครับ อ๋อเป็นสไตล์ anime นะครับ ตัวละครเป็น anime แต่ว่า background เป็นเสมือนจริง ก็โอเคอยู่นะฮะ โอเคอยู่ครับ อันนี้เป็นฉากเปิดเกมแล้วนะครับ เปิดเรื่อง Opening Scene นะครับมาแล้ว สามารถปิดตาได้นะครับที่มุมขวาบนนะครับ ปิดตาปั๊บ มันก็จะไม่มีอะไรมาบดบังเลยนะครับ แต่ว่า Opening Scene มันก็จะเดินไปช้า ต้องแตะนะฮะ แตะที่คำพูดนะครับ ที่เขาเรียกอะไรอะซับอังกฤษข้างล่างนะครับ
ゆっくりでいいから。
私は。
แต่ที่ซับอังกฤษข้างล่างนะครับ เสียงญี่ปุ่นครับ
人の形をした言葉を話す魔物。
先生。先生。
เสียงญี่ปุ่นครับ ซับอังกฤษ โอเคอยู่นะครับ
本当です。ありがとうございます。
ありがとうございますนะฟังแล้วอยู่คำเดียวเอง
本当にあの場所なのだろうか。
แล้วแอดจะข้าม บทบรรยายเนื้อเรื่องไปนะครับแอดข้ามไปแล้วนะครับ ข้ามแล้วคุณผู้ชมกับเพื่อนๆถ้าเริ่มเล่นก็
あの魔物たち、
ค่อยๆไล่ดูเองนะครับแล้วก็
一体何ですか？
เนี่ยแปลซับไตเติลไปนะครับ ก็จะทราบว่าเนื้อเรื่องเริ่มต้นยังไง
高速銃も知らないのか。
พิกกับนิดพิกกับนิดทำอะไรเอ่ย
でもボス、あっち。
ねえ、お兄さんた。
もちろんです。
เอาละครับ แอดจะข้ามบทสนทนาตรงนี้ไปนะครับ เพื่อให้เนื้อเกมเดินไปเร็วอีกนิดนึง เอาแล้วครับ มาแล้วอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นบทช่วยสอนแล้วนะครับ Tap the View นี่ฮะ Monster Detail นี่นะครับ นี่ฮะช่วยสอนแล้ว Start Combat เนี่ยเอาละครับเราก็แตะไปนะครับ อันนี้เป็นบทช่วยสอนนะครับ เป็น น่าจะเป็นทิปนะครับ เฮ้ยเกมดูแล้วจะถ้าอย่างนี้จะเป็นลักษณะ นี่การวางตัวละคร
今日は
ลักษณะเป็น
どんな探検ですか？
turnbased แน่เลย การวางตัวละคร การย้ายตัวละคร
外に。
ให้ไปอยู่ที่แถวหน้าแถวกลางแถวหลังอะไรนะครับ Start Combat เอาละครับเข้าสู่โหมด Combat แล้วนะครับ อ๋อ Battle Mode พออยู่ในฉาก Battle Mode เนี่ยตัวละครจะถูกย่อเป็น SD นะครับเป็นลักษณะเป็น SD ก็ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็น SD เนี่ย ชนะแล้วนะครับ
ティナさん、その剣は飾りなのかい？
แต่ว่า Battle Mode มันก็ไม่เชิงเป็น Turn Based ซะทีเดียวเพราะว่าพอเข้าไปแล้วมันจะ
とうまく扱わない。
เป็น Real Time นะครับต่อสู้พร้อมกันทั้งสองฝ่ายนะครับเหมือนกับ
魔物が 増えてしまいました。ちょっと何のんびりしてるの？早く逃げるの。
Star Seed นะฮะลุยพร้อมกันครับ แอดจะข้ามคำบรรยายไปนะ
怪我をしてたんじゃ。
เอาละครับ
星の指輪を出せ。
โอ้แต่ background สวยมากครับ
さもなければ。
background สวยมากเลย
え、すごい数の死体だけど、
นะฮะ เราก็สามารถที่จะ
でもだけでもあったの？
ปิดตาได้นะครับ แล้วก็ ฟังแต่เสียงอย่างเดียว นะฮะแต่จะข้ามตรงนี้ไปนะครับ เอาแล้วครับเริ่มแล้ว อะไรเอ่ย Resource Sanity Level Up 2 แล้ว ต่อไปเป็น Perilous Path อะไรเนี่ย อะไรเอ่ย เอาครับช่วงแรกนี่ก็ยังคงเป็นไกด์อยู่นะฮะเป็นไกด์ เกมจะยังไกด์ให้เราอยู่นะฮะ เอาแล้วครับ Loading แล้วเข้าสู่โหมดต่อสู้นะครับเป็น Combat เนี่ย ให้เวลา1 นาที 1 นาทีครึ่ง แล้วก็ Run Total Assault แตะเลย นี่ครับฉากต่อสู้เนี่ยมันเป็นคล้าย Star Seed จริงๆฮะ Real Time นะครับแต่ว่าการวางตัวละครนะคล้ายกับ Turn Based วางใครอยู่แถวหน้าแถวกลางแถวหลัง ลักษณะนี้นะครับ โอเค นะไกด์มาเราแตะไปนะครับแตะไปนะครับ แตะไปฮะ
そろそろ終わりにしましょう。
หมดแล้ว
心配するな。
ต่อไป
すぐに終わる。
サポートはお任せください。
ให้เราแตะที่มุมขวาล่างเอาแตะเลย นะก็ยังไกด์ในเรื่องของการต่อสู้ในโหมด combat อยู่นะครับ อ้าวชนะแล้ว มุมขวาล่างน่าจะเป็นการใช้ skill อ่ะ ต่อไปเป็น action ที่5 Enrage อะไรเนี่ย Obstacle แตะที่ตัวเลขนะครับ05แล้วก็มาแตะที่ Start Combat ช่วงนี้เกมยังไกด์เราอยู่นะครับ ยังไกด์เราอยู่ Combat Start เอาแล้ว
早く。
ให้เราแตะที่ Run Total Assault ที่มุมขวาล่างนะครับ พอเต็มแล้วแตะเลย พอ status มันเต็มน่ะ แถบวิ่งมันเต็มแล้วแตะเลยเหมือนจะเป็นท่าไม้ตายอะไรประมาณนั้นเปล่าเนี่ย เอาแล้วครับ โอ้มีการ stun นะครับ Selection Cooldown นะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บเวลาเลื่อนให้เป็นศูนย์นะครับ ต้องเป็นศูนย์
成功しても無駄。
เราแตะผ่านไปเลย
もう逃げ道はないよ。
แล้วก็มา 10 เวลาลดลงแล้ว
サポートはお任せください。
เวลาลดลงแล้วนะครับ
そろそろ終わりだよ。
เวลาของข้าไม่ จะเป็นท่าไม้ตายหรือว่าเป็นแผนการรบพิเศษเอาแล้วครับ หมดเวลาแล้วชนะ
仲間との信頼。
เรียบร้อยนะครับ level up เป็นเลเวล3แล้ว Member Enhancement Unlock Unlock แล้วนะครับ Unlock เรียบร้อยก็จะมีเมนูขึ้นมาหนึ่งแล้ว น่าจะเป็น home แล้วเนี่ย ขอแตะเลย นี่ที่มุมขวาบนไอ้มุมซ้ายบนนะครับ แตะแล้วมีเมนูเพิ่มมาเป็น Member อยู่ที่ด้านซ้ายของจอนะครับ แตะแล้วเอาแล้วครับ หน้า home มาแล้ว อันนี้คือเนริสานะครับ เนริสาเลเวล1แอดแตะเลยที่เนริสา นะครับ ก็จะมาดูรายละเอียด status ของเนริสานะครับ Promote Change แตะเลย Promote Change นะ Enhance แตะที่ Enhance นะครับ Enhance อีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้ขึ้นไปที่ รูปเมืองข้างบนเข้าหน้า home มาเนี่ย ยังไม่ home นะครับ มีพลาวอะไรเนี่ยพลาวเอทแตะเลยพลาวเอท อ๋อมีการสุ่มกาชาครับ Regret Record นี่ไง สุ่มกาชานี่คำว่า regret เนี่ยจำได้แล้ว มีหลายเกมที่ใช้คำว่า regret นะครับ อย่าง Counter Strike ก็ regret นะครับ ทีนี้พอให้เราไปสุ่มกาชาเนี่ย ใช้อะไรสุ่มเดี๋ยวดูนะครับ ใช้เพชรใช้ gem นะครับ ใช้ gem gem ก็คือเพชรนะเนาะ300 เม็ด ต่อ 1 ตัวละครนะครับ ต้องใช้ 3,000 แต่สำหรับ 10 ตัวละครแต่ว่า เรามี 1,700 นะครับ เรามี 1,700ไม่พอนะครับ ถ้าจะสุ่ม 10 ตัวละครเนี่ย ต้องใช้ 3,000 เม็ด 3,000 เจลนั่นนะฮะ gem นะฮะ นี่เรามีแค่ 1.7K ก็ 1,700 ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ขอลองชิ้นเดียวได้ไหมอ่ะเนี่ยลองสุ่มหนึ่งดูนี่ครับ หนึ่งตัวละครนะครับ การเพื่อจะดูว่าลักษณะการสุ่มตัวละครเป็นยังไง แตะเลย ฟ้าบ เป็นลักษณะของก้อนเพชรนะครับก็จะได้ตัวละครใหม่มาชื่ออะไรเนี่ย
たいことがある。お兄ちゃん、
เซียล เซียลใช่ไหม
シーレは今回道に迷わなかったみたいだね。
CIEL เซลแล้วกันนะเซียลเซียลนี่สามดาว สามดาวแต่มันดำอ่ะ ลองดูที่ว่าจะใช้สามดาวหรือเปล่า เอาละครับ กลับไปที่หน้า home ก็มี Desperate Rescue คืออะไรเอ่ย Desperate Rescue แตะแล้ว ก็คืออะไรเนี่ย almost three แตะเลย action ที่ 6 นะครับ action ที่ 6อ้าวเรามีตัวละครมาเพิ่มให้เอาตัวละครเราไปวาง ปั๊บวางได้เลย
シーレはサポート担当。
วางเสร็จเรียบร้อยมีการย้าย ให้ย้ายตัวละครกลับมา แล้วก็ Battle เอาละครับ Combat เลย นะฮะ ส่วนฝ่าย monster เราเป็นตัวอะไรน่ารักตัวเล็กๆนะครับ ตัวน่ารักน่ารักดีนะ หลานเลย เอาละครับ เรียบร้อยแล้ว เหลือเวลาอีก1นาที22เหมือนจะอยู่ในโหมดของ ไอ slow ป่ะเนี่ย เฮ้ย จะยกเลิกเลย ยกเลิกยกเลิก เอาละครับ ยกเลิก slow นะครับ Switch Shadow
サポートはお任せください。逃がさない。
เอาละครับ นี่ฮะการต่อสู้ที่เป็นการต่อสู้ real time นะฮะแต่จัดวางแบบ turnbased เอาละเรียบร้อย อีกทีหนึ่ง กดอีกทีหนึ่ง เอาละครับ เวลาที่นับถอยหลังจัดการจะได้ผ่านเร็วๆเอาละครับ
もう逃げ道はないよ。
กดเลย
サポートはお任せください。そろそろ終わりだよ。
เป็นการใช้ท่าไม่ตายของแต่ละตัวละครนะครับจะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาตัวใหญ่ๆชนะแล้ว
今回はちゃんと計画通りに行動したから、勝つのは当然だよね。
นะ Victory Action 6 Act 6แล้วนะครับ ก็จะได้นี่น่าจะเป็นรางวัลนะครับอยู่ที่มุมขวาล่างนี่นะครับ ได้เพชรมา50ได้เงิน 1,000 แล้วก็เป็นการ์ดสีเงินอีก500ลองดูที่ครับว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปต่อไปก็เป็น Act 7นะครับ Into the Deep นะครับ Into the Deep ถ้าจะกลับไปที่หน้า Home ก่อน หน้า Home เป็นอะไรเนี่ย Newcomer 9 day check อะไรเอ่ย9 day check in อ๋อมีรางวัลเช็คอินให้9วันนี่วันแรกเราเช็คอินวันแรกนะครับ ได้มาอีก300 gem นะครับ300เพชรกับอีก 20,000 อีก 20,000 เหรียญนะครับ เอาละได้ 1.8 แล้วนะครับ อันนี้เป็นข่าวนะครับเป็นข่าว คราว นะ ทีนี้หน้า home เป็นลักษณะนี้นะครับหน้า home เป็นลักษณะนี้ บรรดาเมนูต่างๆก็ขึ้นมาน่าจะครบแล้วนะครับจะครบแล้ว อะไรที่เป็นจุดดาวเล็กๆเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีรางวัล Start Up Bonus นี่มาแล้วรางวัลครั้งแรกของการเล่น Start Up Bonus แตะเลยรับเลย รางวัลที่1มาแล้วได้ 3,000 เม็ดพอดี 2 ยังไม่ได้ครับได้เป็นรายวันด้วยนะครับ ต่อไปเป็น Pre-Regis Ion Reward Ion Reward เหรอรับเลย Claim เคลมปั๊บได้เป็นตัวละครเฮ้ย SSR สีทอง
ごきげんよ
ใช่เปล่าไม่ใช่
う。わらわこそ
SSR ครับเป็น 5 ดาวนะครับ Ghost Queen
ゴーストカードゴーストクイーンですわ。
ราชินีปีศาจนะฮะ Ghost Queen นี่เลยชื่อแอนนิสนะฮะ เอาละครับ Option Material เอาละรับเลยรางวัลเอาละ2นะครับ2นะครับได้ตัวละครใหม่เพิ่มมา1ตัว เมลจดหมาย ในจดหมายรางวัลมาเพียบ add claim เลยปั๊บให้ไปรายวันไหมเนี่ย น่าจะให้ไปรายวันนะครับให้ไปรายวัน นี่นะฮะ claim on mail ฟ้าบเฮ้ยได้นี่ว่าได้นี่ว่าโอ้ได้นะครับ claim on mail ได้นะครับ นี่ทีเดียวเลย เหลืออยู่ชิ้นเดียวคือ1ครบ1ปี365วัน โอเค เอาละครับกลับไปที่หน้า home เหมือนเดิมนะครับขอบจอด้านซ้าย Member นะครับ Member นี่มีใครเอ่ย มีเนริสานะครับเลเวล3แล้วแล้วก็ Ghost Queen Ghost Queen กับเซลที่เราได้มานะครับเซลนี่เราไปเปิดกาชามา แล้วก็ Ghost Queen เนี่ย5ดาวเนี่ยอย่างเลเวล1อยู่เลยเราไปอัพเลเวล Ghost Queen ดีไหมอ่ะ อัพยังไงเอ่ย นะฮะอัพยังไงเอ่ยเดี๋ยวไว้อัพคลิปหน้าดีกว่านะครับอัพคลิปหน้าดีกว่าเวลาเดี๋ยวจะไม่ทันเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็ ถ้าเราจะไปเปิดกาชาเนี่ยมันทันไหมเนี่ยเฮ้ยเรามี 4.8K แล้ว 4,800 เพชรแล้วนะครับสามารถเปิดกาชาได้กาชาอยู่ไหนพลาวเอ็ดนี่หรือเปล่าเนี่ยพลาวเอ็ดนี่ไง พลาวเอ็ดนี่คือกาชาครับนี่ไงฮะพลาวเอ็ดคือกาชา แต่ถ้าเปิด10ครั้งอันนี้เปิดโดยใช้ ไอเทมตรงนี้แทนนะครับนี่ฮะไอเทมตรงนี้แทน นะฮะใช้หัวอะไรเนี่ย เป็นเหรียญหัวทองอะ10เรามีอยู่30กดเลยโอ้เอาไว้คลิปหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมากดตรงนี้กันโอเคสำหรับคลิปแรกของ elpis นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ดูท่าสนุกน่าเล่นนะครับตัวละครน่ารักครับเป็นสไตล์ anime นะครับภาพ background สวยงามนะครับก็พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ